ไฟเส้น RGB บวก CCT นะครับ เป็นไฟเส้นที่มีความ smart นะครับ เพราะว่าสามารถสั่งงานได้จากทุกที่ทั่วโลกนะครับ ควบคุมการทำงานผ่าน Wi-Fi โดยใช้แอปพลิเคชัน hitek นะครับ รองรับการใช้งาน Google Assistant ได้ด้วยก็คือคำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น เปิดไฟสีแดง เปิดไฟสีขาว เปิดไฟสีน้ำเงินนะครับ เปิดไฟ 20% 30%ตรงนี้สุดยอดมากนะครับ เป็นไฟเส้นขนาด 12 วัตต์นะครับ ตรงนี้คือหลอดไฟแบบ RGB นะครับ ก็คือเปลี่ยนแสงเปลี่ยนสีได้ 16 ล้านเฉดสี ส่วน CCT ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนแสงได้นะครับ แสง warm white แสง cool white แสง daylight นะครับ หรือว่าแสงนวล แสงขาวนวล แล้วก็แสงขาวนั่นเองครับ เราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ควบคุมการทำงานผ่าน Wi-Fi นะครับ แต่การเชื่อมต่อทำด้วยการเชื่อมต่อ ให้เร็วขึ้นสะดวกขึ้นด้วย Wi-Fi บวกกับบลูทูธนะครับทำให้การจับคู่ง่ายมากเลยนะครับ เปิดกล่องกันเลยนะครับ เราก็จะเจอนะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นี่นะครับเป็นอะแดปเตอร์แบบแจ็คกลมนะครับ เป็นปลั๊กแบบขากลมนะครับ ต่อไปเราก็จะเจอตัวนี้ครับ LED controller นะครับ นี่เป็นรูปของบ้าน hitek เลยนะครับ แล้วก็ไฟเส้นนะครับ อยู่ในซองลอยมาอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นไฟเส้นแบบ 5 เมตรนะครับ ใช้ RGB แบบ 5050 นะครับ นี่ครับ มีขั้วตรงนี้อยู่ 6 ขั้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเชื่อมต่อกับขั้วตรงนี้กันดูก่อนนะครับนำตัว LED controller ตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับตัวไฟเส้น จากนั้นนะครับนำแจ็คกลมๆตรงนี้เสียบเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ แต่ก่อนที่เราจะไปเสียบปลั๊กแล้วลองกันนะครับ เราจะต้องมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า hitek นะครับ hitek เป็นรูปบ้านสีแดงๆเนี่ยนะครับเป็นโหลดแล้วติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำให้ลงทะเบียนการใช้งานผ่าน Google นะครับ โดยใช้ Gmail ซึ่งเราจะสามารถควบคุมการทำงานผ่านระบบเสียงด้วย Google Assistant ได้ด้วยนะครับ ใช้ Gmail นะครับ จากนั้นนะครับการเชื่อมต่อนะครับไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi ที่บ้านนะครับ โดยรองรับเครือข่าย Wi-Fi 2.4G เท่านั้นนะครับ เพราะว่าครอบคลุมบริเวณของบ้านได้กว้างกว่า แล้วก็ทำการเปิดบลูทูธนะครับ จากนั้นเปิดการทำงานแอปพลิเคชัน hitek หน้านี้นะครับ แล้วก็ค้างไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นนะครับไปเสียบปลั๊กกันเลยนี่ครับ เสียบปลั๊กขึ้นมา ตัวไฟเส้นก็จะพริบขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะกระพริบ เราก็จะเจออุปกรณ์ทันทีเลยครับ ถามว่าจะให้เราเชื่อมต่อหรือเปล่า อย่างนี้ครับ ง่ายจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็เลือกเชื่อมต่อเลยนะครับ เพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็ต้องใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ซึ่งแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกัน กดถัดไปเลยครับ ตัว ไฟเส้นตัวนี้นะครับ ก็จะไปเชื่อมต่อกับ เราเตอร์ Wi-Fi ที่บ้านเรา รอจนครบ 100%นะครับ พอครบ 100%แล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับกำหนดชื่อจะเป็นชื่อยาวๆตามเขาเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยนเองก็ได้ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นไฟเส้นนะครับ ง่ายๆเลย ผมเปลี่ยนเป็นไฟเส้นแล้วกันนะครับ บันทึก ก็จะได้ชื่อไฟเส้นมานะครับ เสร็จสมบูรณ์ เรียบร้อยครับ เราก็สามารถ control นะครับ ควบคุมไฟเส้นตรงนี้ได้จากทุกที่ทั่วโลกที่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ นี่คือการปิดนะครับ แล้วก็นี่คือการเปิดง่ายนะครับหรี่แสงได้ด้วยนะครับ ตรงนี้อยู่ในหมวดของแสงขาวนะครับ ตรงนี้ก็คือขาวนวล และตรงนี้ก็คือโทนของแสงนวลนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เองในแอปพลิเคชันได้เลย หรือเราจะเข้าสู่โหมดไฟ RGB นะครับ ไฟสี ซึ่งจะควบคุมได้ง่าย ๆเหมือนกันนะครับ สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีชมพู สีม่วงอะไรได้หมดเลยนะครับ โดยใช้หลักการผสมสี RGB นั่นเองครับ เราสามารถปรับเพิ่มความสว่าง ปรับเพิ่มความเข้มของแสงได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดที่เขาเซตมาให้แล้วด้วยนะครับ Reading เหมาะสำหรับการอ่านนะครับ แสงนี้ อันนี้เหมาะสำหรับการทำงาน แล้วก็อันนี้นะครับเป็นโหมดของ Music ซึ่งเสียงที่เข้าผ่านไมโครโฟนของตัวควบคุมตัวนี้นะครับ จะไปทำให้หลอดไฟ RGB เปลี่ยนสีไปตามจังหวะเสียงที่ได้รับนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสียงพูดเสียงเพลง ซึ่งตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับสำหรับจัดงานกิจกรรมจัดปาร์ตี้ต่างๆ โดยในแต่ละโหมดนะครับจะมีฟังก์ชันตรงนี้เห็นไหมครับ left time ตัวนี้คือการนับถอยหลังนะครับ จะให้หลอดไฟเนี่ยทำงานนะครับ ไฟเส้นตัวนี้ทำงานกี่นาทีนะครับ อย่างเช่น 2 นาทีแล้วให้หยุดก็แค่ตั้งค่าให้เสร็จแล้วก็กด confirm หลอดก็จะทำงานตามนี้เลยนะครับ หรือจะให้ตั้ง 2 ชั่วโมง 2 นาทีแล้วก็หยุดก็เลือก ใช้งานได้เลยนะครับ ตั้งค่าง่าย นอกจากนั้นยังมีschedule ตรงนี้นะครับ เพิ่มกำหนดการนะครับ ตั้งเหมือนนาฬิกาปลุกเลยนะครับ วันจันทร์จะให้ทำงานกี่โมงนะครับ เปิดกี่โมงวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับ จะให้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ ตั้งค่า นะครับ ไปเลือกเวลา แล้วก็เลือกสถานะว่าจะให้ปิดเปิดนะครับ แล้วก็เลือกบันทึกแค่นั้นเองครับ ง่ายมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สามารถสั่งการด้วย Google Assistant ได้ด้วย อย่างเช่น เปิดไฟสีแดง เปิดไฟสีเขียว เปิดไฟ 100%นะครับ สั่งได้หมดเลย โดยจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ไปดูได้นะครับ นอกจากการควบคุมด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน iOS หรือว่า Android แล้วนะครับ เราสามารถควบคุมตรง controller ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ กดเปลี่ยนสีที่นี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ กดแล้วจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นแสงอะไรสีอะไรนะครับ นี่สีแดง นะครับ แต่จะเป็นการควบคุมเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ การควบคุมใช้งานแบบเต็มที่เลยนะครับ ก็คือใช้แอปพลิเคชันนั่นเองครับ เดี๋ยวดูนะครับ เราจะทำการปิด ไฟเส้นตัวนี้นะครับ เปิด นี่ครับ สั่งงานได้แบบนี้นะครับ จากทุกที่ทั่วโลกไปต่างประเทศก็สั่งได้ ไปเมืองนอกก็สั่งได้ ไปต่างจังหวัดก็สั่งได้นะครับ สุดยอดจริงๆครับ ไฮเทคสมชื่อครับ สวัสดีครับ